วิธีการแก้ไขพฤติกรรมการทำร้ายตัวเองของเด็กๆ ข้อหนึ่งต้องไม่บีบบังคับ หาคำตอบของลูกเกี่ยวกับพฤติกรรมที่เขาแสดงออกมา หลีกเลี่ยงการบีบบังคับนะคะ ให้เข้าไปกอดและถามเขาด้วยอารมณ์ความเป็นห่วงแทน สอง หยุดการใช้ความรุนแรง และเลือกที่จะพูดคุยกับเขาด้วยเหตุผล เราต้องอ่อนโยนกับลูก หาสาเหตุและแก้ไขปัญหาไปด้วยกัน สาม หลีกเลี่ยงสื่อต่างๆที่มีเนื้อหาความรุนแรง ควรหลีกเลี่ยงสื่อที่มีเนื้อหาความรุนแรง และหากเขาเล่นโทรศัพท์เราควรจำกัดการเข้าถึง สี่ หมั่นเอาใจใส่พฤติกรรมของเขา การพูดคุยด้วยเหตุผลและมีความจริงจังแต่อ่อนโยนจะเป็นวิธีการที่ดีในการแก้ไขพฤติกรรม สุดท้ายอาจจะต้องเข้าหาผู้เชี่ยวชาญเพื่อแก้ปัญหาพฤติกรรมดังกล่าว เด็กที่มีพฤติกรรมการทำร้ายตัวเองอย่างรุนแรงจนคุณพ่อคุณแม่รับมือไม่ไหว ควรเข้ารับการปรึกษากับจิตแพทย์นะคะ